คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะน่าสงสารทั้งช้างทั้งควานช้างทั้งเจ้าของช้างเลยค่ะเพราะว่าเจ้าช้างสีดอตัวนี้ตกมันเพราะว่าแกท้องอืด
ครับ
คราวนี้เนี่ยก็เลยใช้งวงเนี่ยสลัดทำให้ควานช้างที่อยู่บนหลังเนี่ยซึ่งอยู่บนรถบรรทุกอีกทีนะตกลงมาร่วงจากรถบรรทุกบาดเจ็บนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าของพยายามรักษาเจ้าช้างสีดอตัวนี้ แต่ ล้มแล้วค่ะเสียชีวิตนะคะไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วอุบัติเหตุ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราได้เล่าไปแล้วเนาะ
ใช่
คือเป็นเหตุการณ์บนรถบรรทุก
ใช่ครับวันนั้นน่าตกใจมากนะเพราะว่าเขาก็พยายามจะพาเจ้าช้างเนี่ยไปหาหมอไปรักษา
ไปรักษา ก็คือเอาขึ้นรถบรรทุกแล้วแต่ช้างเขาคงด้วยอาการท้องอืดของเขาเขาก็หงุดหงิดนะคะเขาก็ฟาดงวงฟาดงาเนาะแล้วก็ควานช้างเนี่ยก็อยู่บนหลังช้างแล้วก็อยู่บนรถบรรทุกอีกทีเพื่อจะคอยดูแลช้างที่จะเอาไปส่งโรงพยาบาลนะแต่ปรากฏว่าช้างเขาหงุดหงิดเขาเลยเอางวงเนี่ย
ครับ ใช่
ลัดไปที่ควานช้างแล้วสะบัดร่วงลงจากรถบรรทุกลงมาตกแอกแบบนี้ต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะแต่หลังจากนั้นนะ3 วันเนี่ยเจ้าของช้างเนี่ยเศร้าค่ะเพราะว่าช้างสีดอทรัพย์มงคลตัวนี้ล้มแล้วนะคะเมื่อช่วง 10 โมงเช้าของวันที่ 7 กรกฎาคมค่ะแม้ว่าทางสัตวแพทย์สถานพยาบาลช้างโครงการคชอาณาจักรจะพยายามเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก็ตามนะคะทั้งล้วงอุจจาระสวนทวารแล้วก็ให้น้ำเกลือแต่ว่ายื้อชีวิตเจ้าช้างสีดอตัวนี้ไว้ไม่ได้นะคะคุณลุงสำเนียงนิพันธ์รำเจ้าของช้างสีดอทรัพย์มงคลเนี่ยบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์นะเพราะว่ายังทำใจไม่ได้รักและผูกพันกับช้างเหมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะในขณะที่ญาติๆนี่ก็เสียใจนั่งกุมขมับกันเลยนะคะสีหน้าเศร้าหมองเบื้องต้นเจ้าของตั้งใจจะนำช้างไปฝังที่บ้านเกิดในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อืม
ส่วนควานช้างสมเจตงามสง่าอายุ 29 ปีที่ถูกช้างสีดอทรัพย์มงคลเนี่ยสลัดตกจากรถบรรทุกวันนั้นล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วแต่พอควานช้างสมเจตรู้ว่าช้างสีดอทรัพย์มงคลล้มแล้วก็รีบเดินทางมาดูและแสดงความเสียใจกับครอบครัวเจ้าของช้างและขอให้วิญญาณช้างไปสู่ภพภูมิที่ดี
อืม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม